วัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ นะครับ FC ทุกๆ คนเลยนะครับผม พากันได้หยังกินแลงเนาะ ข่อยยังบ่ทันได้กินเด้ ที่สุดของแจ้ ตาคือบ่ส่วง บ่แม่นตาบ่ส่วงครับ หาแต่ตื่นนอน <laughs> จบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม งดอาหารเย็นลูก อ๋อ แม่อยู่งดอาหาร ผมงดบ่ได้เด้ ผมต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้น ตอนนี้มันขึ้นมา 2 โล 3 โลแล้ว เป้าหมายอยู่ที่ 75 ตอนนี้ 68 68 ตอนนี้ 68 แล้ว อีก 7 โล ขอเวลาอีก 7 ปี <laughs> โอ้ย เผาปลา โอ้ เผาเป็นตาแซ่บแท้ อิ่มทิพย์แล้วครับ ซาซิวา ปาดปีละโล <laughs> ให้มันขึ้นนำเขาแน่ น้ำหนักเจ้าหั้นอ้าย เออ เมื่อไหร่จะถึงสักที เดี๋ยว เดี๋ยว คุณรอดู คุณรอดู คุณรอดูผม รอดู แต่ว่านานขนาดไหนก็รอดู <laughs> รอดู ของศิลปินปีละโล ของแม่ๆ 7 โลใน 1 อาทิตย์ แก้ว เอาไป 20 บาทไว้นี่แก้ว แค่ดมน้ำหนักก็ขึ้นแล้วอ้าย ผมบ่ขึ้นเนาะ กินคือจั่งช้างกินนี่ ยังบ่ขึ้นอยู่น้ำหนักนั่น เพลงกินใจมากๆ แม่นครับ กินใจ พังคีนะครับ เอาได้ เอาพังคี พังคี เอาพังคีกับพังคี เอาเพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลง ผมรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากๆ มันเล่าเรื่องได้ดีอะ เล่าเรื่องได้ดีแฮง ชื่อเพลงว่าพังคีนี่แหละ บุญพลาอ้ายบ่สมเจ้า พันเผ่าของสองเฮามันต่างกัน เวรกรรมแต่ชาติใดหรือเป็นลิขิตสวรรค์ กั้นให้เฮาฮักกันบ่ได้ ลุกขึ้นมาจากบาดาลด้วยหัวใจ อยากสิพ้อคำไอที่อ้ายฮัก ทั้งที่อ้ายก็ฮู้โตอยู่ดอก ว่าอ้ายต้องอกหัก ขอแค่เห็นหน้าเจ้าก็พอ ร่ายเวทมนต์แล้วจำแลงแปลงกาย เป็นกระฮอกดอนพังคี บ่อยากให้เจ้าเห็นโตจริงของอ้ายนี้ ขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆ สายตาคนดีก็พอใจ ย้อนว่าฟ้าบ่ได้สร้างมาให้ครองคู่ ย้อนสวรรค์เพิ่นแกล้งให้เฮาแยกกัน สร้างให้เฮาสองคนต่างเผ่าพันธุ์ สองเฮานั้นฮักกันบ่ได้ โตจริงอ้ายคือพญานาคา ชีวิตชะตาคงบ่ได้สูญคิงนางไอ วาสนาสุภาแดงบ่ไหว แข่งบั้งไฟก็แพ้เขา ใส่กระดิ่งทองห้อยคอมาล่อใจ ให้นางไอคนงามเจ้าลุ่มหลง ผาแดงพังคี ฮักสถานหนองหานลม แต่สุดท้ายเจ้าฆ่าอ้ายเลือดเย็น ย้อนว่าฟ้าบ่ได้สร้างมาให้ครองคู่ ย้อนสวรรค์เพิ่นแกล้งให้เฮาแยกกัน สร้างให้เฮาสองคนต่างเผ่าพันธุ์ สองเฮานั้นฮักกันบ่ได้ โตจริงอ้ายคือพญานาคา ชีวิตชะตาคงบ่ได้สูญคิงนางไอ วาสนาสุภาแดงบ่ไหว แข่งบั้งไฟก็แพ้เขา รายเวทมนต์แล้วจำแลงแปลงกาย เป็นกระหอกดอนพังคี บ่อยากให้เจ้าเห็นโตจริงของอ้ายนี้ขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆสายตาคนดีก็พอใจ บัดนี้ เท้าพังคีแปลงกายให้นั่งไอลุ่มลงหวังว่าคงสิถึกใจได้ย่นชมนวลน้องแต่ว่าสมใจปองนั่งน้องให้คนไล่กระหอกดอนนี้ตาย เขานำข้า ตายบ่คืน เขานำข้า ตายบ่คืน โอ้ อยู่ใสคะอยู่ในใจเสมอครับผม ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอนใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้อายเศร้าสำได้ เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ย คนไข้สัญญาใจไว้กับอายกับอายสร้างมาไล่ดอกลืมง่ายสร้างมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเซออยู่ผู้เดียว ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นขี้หินแห่งฮอดยามแลงไอพายางบังสะแบงดกเป็นผัวเนียผู้น้องสุดถนอม บ่หอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบอกอายสีแดงเข้มย้อนหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตาหนายคักแทนน้อคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทือนนี้เกือบแม่นตาย พุ่นโตอนอง นั่งเมื่อนั่งมองจากสีห้องใส่ไผ่สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสูงค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยันมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไรเฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน สวัสดียายวิจิตาด้วยนะครับผม กินข้าวแลงกันอย่างเนาะเจ้า ฮะยายวิ จบไปแล้วนะครับผมห่มสะเบงเท่งใจเนาะครับเนาะ ยายหวี เจ้าได้หยังกินแลงยายหวี มึงเข้ามาหยังบักเก มันเข้ามาหยัง นักร้องใจเกเร เจ ณฐกรนะครับผม คิดถึงที่รักจังเลย สันแข็งอยู่บ่หำ ฮะ มึงสิมาคิดถึงที่รงที่รักอิหยัง บักกอก สิขีดหัวเอามึง อย่านะ อย่านะ คนนะ อย่านะ อย่านะ สิเอายาอมไปฝากนักร้องแล้วจามดู ยาอมอันนั้นติ <laughs> เขาเหงามาก ตัวเองไม่มาหาเขา มึงตัวเอง ตัวเอง บักกอกหยัง กูสิฮาก เก ถ้าเป็นคนอื่นแบบพูด ตัวเอง ตัวเอง อย่างเงี้ย คือ มึงเมื่อบอกบ่แม่น บ่ใช่หำ อีหลี เพลงต่อไปบ่ได้ร้องโดนละ มา จัดไปเพลงนี้ ซาวด์ดนตรีบ่ม่วนแฮง ขออนุญาตเปลี่ยนซาวด์ดนตรีใหม่ครับ